ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ ทูนก็ยุบตัวลงไปแล้วครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆครับผมก็มาเจอกับช่อง Street Food on Tour อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็นำเมนู เด็ดๆครับผมทางภาคใต้มาอีกแล้วครับผม ผมได้ตัวนี้มาครับปลากดคังนะครับผม วันนี้เราจะมาแกงส้มกันนะครับ จะเป็นแกงส้มใส่ทูนนะครับ ตัวนี้เป็นทูน ถามว่าเอ๊ะทูนยังไงไม่เข้าใจ <laughs> แปลว่าอย่างไร <laughs> คือทูนเนี่ยเป็นพืชตระกูลบอนนะครับ เป็นพืชตระกูลบอน แต่ว่าเป็นเนื้อสัมผัสจะแข็ง จะมีรสเนื้อสัมผัสที่แน่นนะครับ แน่นกว่าบอนนะครับผม ถ้าเกิดต้มคู่กันในบอนนี่ก็จะเละก่อน ตัวนี้จะไม่เละนะครับ จะคงรูป มีเนื้อสัมผัสที่แน่นอยู่นะครับผมเขาเรียกว่าทูนนะครับผมนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกแกงใต้มาแล้วครับ สูตรต้นตำรับเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ผมใช้สูตรนี้ประจำเลยเป็นสูตรจากนครศรีธรรมราชร้านเพื่อนนะครับผม พอดีมีเพื่อนขายอาหารใต้อยู่ก็ได้น้ำพริกแบบต้นตำรับเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกะปิครับผมเป็นกะปิทางภาคใต้เหมือนกันเนาะใส่ไปรวมกันได้ ตัวนี้ตัวปรุงรสครับก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกเนาะ น้ำตาลปี๊บครับผม <laughs> แล้วก็ใบมะกรูดฉีกครับผม ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ ก็ให้เพื่อนๆติดตามในคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับ ไปลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆครับผม ไปกันครับ ครับเพื่อนๆครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ พริกแกงลงไปเลยครับ กะปิด้วยครับผม ครับ ส่วนเทคนิคบางท่านอาจจะเอาพริกแกงไปคั่วกับเนื้อปลาก่อนเพื่อดับคาวก็ได้นะครับ แต่ต้องระวังว่าระวังเนื้อปลาจะเละเนาะ ต้องค่อยๆคั่ว บางท่านก็ทำแบบนี้เลยต้มน้ำเดือดแล้วก็จัดการได้เลย ใส่พริกแกงลงไปได้เลยก็ได้เหมือนกันครับผม แล้วแต่สูตรเนาะ เดือดแล้วผมก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ ลงไป2ช้อนโต๊ะครับผม ใส่ไปทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยครับ น้ำตาลปี๊บของเรา ใส่ลงไป เป็นการปรุงรสขั้นต้นนะครับ ซีอิ๊วขาวหรือซอสปรุงรสก็ได้นะครับผมประมาณครับ1ช้อนโต๊ะครับ ทีนี้เราก็จะปล่อยให้เดือดต่อไปครับ ทีนี้เราก็จะมาชิมกันก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเราจะใส่เนื้อปลากดเลยนะครับ นะครับใส่ลงไปได้เลยครับผม เร่งไฟอีกนิดครับผม เพื่อนๆไม่ต้องไปคนนะครับ ปล่อยให้น้ำเดือดอย่างเดียวเลยครับผม ห้ามคนเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวคาวปลาจะกระจายพอกระจายแล้วก็จะส่งกลิ่นนะครับผม เอาให้นิ่งๆแบบนี้เดี๋ยวให้น้ำก็เดือดขึ้นมาเอง เดือดแล้วครับเพื่อนๆครับผม ก็จะคนนิดนึงนะครับ คนข้างๆนะครับผม สุกแล้วนะครับปลากดเรา ครับ มีไข่ด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับ ว้าว มีไข่ด้วย ชิมครับ ผมจะใส่น้ำปลาหน่อยนะครับผม1 ช้อนโต๊ะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ทูนกันเลยครับผม เนี่ยฮะใส่ลงไปได้เลยครับผม สูตรเด็ดแน่นอนครับผม ใบมะกรูดฉีกครับขยำขยำซะก่อนนะครับ เพื่อให้ใบมะกรูดคายน้ำมันออกมาแล้วก็หอมด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ลองทำดูนะครับผม รับรองอร่อยแน่นอนร่อยจังหู้ <laughs> จะปล่อยให้เดือดแป๊บนึงนะครับ เรากลับมาดูกัน ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วนะครับ ทูนก็ยุบตัวลงไปแล้วสุกแล้วนะครับผม ก็ได้ที่แล้วรสชาติก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวจะไปตักใส่ถ้วยนะครับให้เพื่อนๆได้ดูครับผม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูครับไปกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับผมก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ นี่ครับผม ทูนแกงส้มใส่ปลากดคังนะครับผมเพื่อนๆลองทำดูนะครับสูตรปักใต้บ้านเรานะครับผมบ้านไผ่บุหูล่ะ <laughs> จังใดก็ขอบคุณหลายๆครับผมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อกดติดตามไว้พร้อมครับผม เมนูนี้ก็ขอจากลาไปก่อนพ้อกันใหม่เมนูหน้าครับผม ก่อนจากกันก็ให้สุขภาพแข็งแรงกินข้าวหลายๆนะครับเด้อลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีงามๆครับ